สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเพื่อนๆมากันคู่แรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เอเวอร์ตันพบกับลีดยูไนเต็ดค่ะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้นะคะ มากันที่เอเวอร์ตันกันก่อนเลยนะคะ ผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ ห้า นัด เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม เก็บไปได้ สิบหก แต้ม รั้งอันดับที่ หก ของลีกอยู่ในขณะนี้ซึ่งฟอร์มนัดล่าสุดนะคะ บุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมค่ะ มาต่อกันที่ลีดยูไนเต็ดนะคะ ผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สาม นัด เสมอ สาม และแพ้ไป สาม เก็บไปได้ สิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ เปิดบ้านเสมอให้กับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ สาม เกมและแพ้ไป สอง เกมค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทกลางเปิดมาที่เอเวอร์ตันต่อครึ่งลูกนะคะ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันสามารถเก็บชัยชนะนัดล่าสุดไปได้ และการได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองอีกครั้งก็ถือว่าได้เปรียบอยู่มากเหมือนกันนะคะถ้าดูจากสถิติการพบกันแล้วก็เป็นฝ่ายของเอเวอร์ตันที่สามารถเอาชนะไปได้มากกว่า เกมนี้นะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันที่คู่ที่สองที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะ พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่นี้นะคะเตะกันเวลาตีสามของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่เวสต์บรอมวิชกันก่อนเลยนะคะผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด พวกเขาไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้เลย โดยเป็นการเสมอไป สาม นัด และแพ้ไป หก นัด เก็บไปได้เพียงแค่ สาม แต้ม รั้งอันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ หนึ่ง เกม เสมอ สาม และแพ้ไป หนึ่ง เกมนะคะ มาต่อกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ะ ผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด พวกเขายังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้เช่นกันเลยนะคะ โดยเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไปถึง แปด นัดเลยทีเดียว เก็บไปได้เพียงแค่หนึ่งแต้ม รั้งอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ เปิดบ้านแพ้กับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอคู่แข่งไปหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสี่เกมเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทกลางเปิดมาที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะ ต่อเสมอ ผลงานการเล่นในซีซั่นนี้นะคะ ถือว่าแย่กันทั้งคู่เลยนะคะ แต่เกมนี้นะคะ เตะกันที่สนาม เดอะฮอลทอนนะคะ ของบ้านเวสต์บรอมวิชเนาะ ทำให้พวกเขาน่าจะมีดีกว่าทีมเยือนอยู่หน่อยๆนะคะ และด้วยอัตราการต่อรองมาเพียงแค่เสมอเท่านั้น หนูน้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะฟุตบอลของนู๋น้ำในวันนี้นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่วันนี้และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หรือว่าหากเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปเพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ รบกวนเพื่อนๆแอดมาแล้วทักหานู๋น้ำก่อนได้เลยนะคะ แล้วนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ของนู๋น้ำค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปที่แฟนเพจผู้หญิงวิเคราะห์บอล หรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ